ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ 3 ของวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นหนังสือ ดวงมหาโชคนะดวงมหาโชคเมื่อเช้าลงไปก็มี2เล่มนะครับ มียี่ปัวกับ บังเอิญนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูก็กดเข้าไปดูได้นะครับที่หน้าช่องนะ ถ้าท่านไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนมันก็จะไม่แจ้งเตือนนะครับ ก่อนไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือนนะ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ โอ้มาดูกันเลยนะครับ นับงวดนี้นะปกให้เด่น 7 กับ 5 นะครับ งวดที่แล้วให้เด่น 9 กับ 8 นะมาที่ 8 เนาะ เข้าไปที่ 8 นะครับ16 กันยาไม่ใช่นะ งวดที่แล้วมันต้องเป็น 16 กันยานะนี่เล่มนี้ งวดที่แล้วนะครับ16 กันยา เข้าไปที่เลข 4 นะครับ ออก 6 4 6 นะครับ ออก 58 นะครับ58จับคู่ไม่เข้านะครับจับคู่ไม่เข้า เห็นอะไรไหมครับ ซีเห็นอะไรไหม85 นะครับ6 4 6 58ครับ58 85เนาะ58เข้าไปที่ตัวกลับนะครับ58นะครับ58สำหรับฝั่งนี้นะครับเข้าแต่ตัวเด่นเนาะ6 4 6 58นะครับ ก็เข้าไปเฉพาะเลขเด่นนะครับเข้าไปเฉพาะเลขเด่น มาตามต่อนะครับวันนี้เขาให้มาที่ 4 กับ 6 นะครับ 4 กับ 6 จับคู่มี 94 95 นะครับ 15 แล้วก็ 61 นะครับ ส่วนตัวรองนะครับ 40 43 60 63 41 44 61 แล้วก็ 64 นะครับ 42 แล้วก็ 45 62 65 นะครับ สำหรับแอดเน้นก็เน้นไปนี่นะเน้นเนาะ ติด 0แอดเน้นนะ ก็ เด่นสุดนะ4 4 กับ 6นะ4 กับ 6งวดที่แล้วตัวเด่นหลุดนะแต่ว่าจับคู่ก็ยังเข้า 8 5 5 8นะ มาดูงวดที่ก่อนหน้านั้นนะ ก่อนหน้านั้นออก 3 5 6 3 1นะครับ งวดก่อนหน้านั้นนะ เข้า 13นะครับเข้า 13 ถ้าไม่เข้าตัวเด่นก็จะเข้าตัวรองนะครับสำหรับชุดนี้เนาะ นี่งวดที่ออก 6556นะครับ แคปไว้เนาะ นี่นะ เลขออกตัวไหนแอดก็ มีเทียบให้ดูให้ชมนะเทียบให้ดูให้ชม เผื่อใครจะดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้ไม่ค่อยเข้านะฝั่งนี้ไม่ค่อยเข้า 8 6 5 6 3 นะครับ ก็ แอดเขียนที่ตีไว้อยู่นะครับนี่เข้า 63 นะครับ นี่หลุดนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ของงวดนี้นะงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มาฝั่งนี้เนาะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ เราไปตามมันต่อนะไปตามมันต่อสำหรับ ดวงมหาโชคนะ ลาภลอยงวดที่แล้วหลุดเป็นงวดแรกนะหลุดเป็นงวดแรกเดินยาวมาตั้งนานนะ เดินยาวมาตั้งนาน หลุดนะงวดที่แล้ว7 กับ 2นะ ไม่ติดเลยนะไม่ติดเลยแม่ชีเงินนะ5 กับ 9นะติด5อยู่นะ แต่ไม่มี58นะ มาดูงวดก่อนหน้านั้นนะงวดก่อนหน้านั้นลาบลอย8กับ6นะครับออก3 5 6นะครับ3 1เนาะ เข้าไปที่8 6นะครับ ล่างแม่ชีเงินให้1กับ7นะครับเข้าไปที่1ก็มาดูงวดก่อนหน้านั้นนะครับ งวดที่ออก8 6 5 6 3นะครับ งวดประจำวันที่16สิงหานะครับ เข้าไปที่3นะล่างเนาะ ในตำแหน่ง2ตัวล่างนะครับอยู่ที่หลักหน่วย แม่ชีเงินนี่เข้าไปบนนะครับ2 5 8 6 5นะครับเข้าไปที่บนเนาะ เข้าไปที่บน ก็ตามต่อนะตามต่อเนาะ ใครอยากแคปหน้านี้ไว้แคปไว้นะครับ นี่ก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับหน้านี้เนาะ เผื่อ FC ท่านใดสนใจนะครับ นี่ออก6 4 5 8เข้า85อยู่นะครับ เข้าตัวนี้นะครับ มา3ตัวเลยนะครับ ตะเคียนทองนะครับนานๆเข้าทีนะครับ6 6 4 6 5 8เรามาดูงวดก่อนนั้นสักหน่อยเนาะ3 5 6 3 1 3 5 6 3 1ก็ไปที่ล่างนะไปที่ล่างแถมบนมาด้วยนะ จะเน้นล่างหรือเปล่าไม่รู้นะแม่ตะเคียน8 6 5 6 3 8 6 5 6 3นะ เข้าไปที่8นะ เข้าไปที่8กับ5นะเข้า8กับ5จับคู่ไม่ผ่านนะจับคู่ไม่ผ่านเนาะ ไปต่อนะไปต่อตรงนี้เอสไม่ค่อยได้ตามนะ นี้เอสก็ไม่ค่อยได้ตาม ใครแคปไปดูเลยนะ ใครตามตรงไหน นี่ผลออกสลากนะครับ ผลสลากปีนี้นะครับ มาดูหน้านี้นะครับ ได้นะงวดที่แล้ว ใครได้บ้างเนาะ งวดที่แล้วเนาะก็เข้าไปเนาะ หลังจากไม่เข้ามานานนะไม่เข้ามานานงวดที่แล้วก็ นี่หน้านี้นะครับ ก็เข้าอยู่นะครับถ้าใครตาม DS ไม่ได้ตามนะ6 4 6 5 8ครับ ก็เข้าไปที่58เนาะ นี่ก็มาที่หลัก8ครับ มี85นะครับ ก็แคปไว้นะครับใครเอาไว้ดู ใครตามช่องไหนนะครับ นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเพียงแนวทาง ที่แล้วเข้ากลับมาเดินนะครับกลับมาเดิน64แล้วนะครับ เข้าไปตัวกลับนะครับ64เลขออก64 58ครับ ประเด็นเข้านะครับ4กับ3เข้าไปที่4นะครับตัวเด่นชอบเข้านะครับ วันนี้ให้2กับ7นะครับ2กับ7 6 4 6 5 8ครับ ดูที่แอดเขียนตัวเลขออกครับ ตัวเลขออก เทียบแคปไว้นะครับ แคปไว้ มาหน้านี้กันต่อนะมาหน้านี้กันต่อ ครับใครที่ตามนะใครที่ตาม ไปกันต่อเนาะ บูรพานพรัตน์ครับงวดนี้ให้เด่น4นะครับเด่น4รอผ่านฟ้าให้เด่นที่8ครับเด่นที่8ก็งวดที่แล้วเข้า ของ บูรพานพรัตน์ครับเข้าไปที่4เนาะเลขเด่น6 4 6 5 8สองเจ้านี้เขาจะสลับกันมานะครับจะสลับกันมา บางทีก็หลุดไปเลยนะครับ วันนี้ก็เด่นตัวเดิมนะเด่นที่4นะ4ที่4ตัวเดิม เนี่ยครับ4625นะ4625เซียนอูนะครับ4625เข้าไปที่4664นะครับ วันนี้2589นะครับ2589เซียนอูให้โชคนะ ดูที่รอผ่านฟ้านะครับรอผ่านฟ้า หลุดนะครับหลุดนะครับ46 58มาเลยนะไปต่อนะ เลขเด่นกำลังวันนะครับงวดที่แล้วก็หลุดไปนะครับ งวดที่แล้วหลุดไป ตัวเด่นเข้านะครับตัวเด่นเข้าแต่ว่า จับคู่ไม่ผ่านนะจับคู่ไม่ผ่านตัวเด่นเข้าไปที่5เนาะ6 6 4 8จานเสือเข้า64ครับจานเสือ วันนี้ให้43นะครับ43 ก่อนหน้านั้นเข้าจับคู่เข้านะ3 5 6เนาะ เข้าไปที่5 6 6 5มันเยอะนะมันเยอะเราต้องหาเลขตัดเอาครับ เลขเด่นกำลังวันนะ ใครแคปไปดูนะแคปไปดู แคปไปดูนะแคปไปดู นี่งวดที่ออก865นะ865ก็เข้าไปที่ทั้ง36ทั้ง5665นะ เลขเด่นกำลังวันนะ เด่นเดินดีนะเด่นเดินดี3ตัวมา1ตัวตลอดนะ3ตัวมา1ตัวตลอดครับ เลขเด่นกำลังวันนะงวดนี้ให้036นะ036เลขดวงเลขรวยนะครับเลขดวงเลขรวย งวดที่แล้วเข้านะ8กับ2เนาะ6 4 6 5 8ครับ58เซียนอาพาโชคนะเซียนอาพาโชคเอาแคปไว้นะ เข้าไปที่8เนาะ งวดก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้านั้นเข้าไหม วันนี้หลุดนะหลุด เซียนอาพาโชคก็มาที่ ล่างนะ ล่างกับบน1กับ5นะ1กับ5วันนี้เข้า6 4 6จับเป็นเด่นล่างได้นะครับ4ตัวเนาะ4ตัวน่าจะเป็นเด่นล่างได้ครับ4ตัวน่าเป็นเด่นล่างได้ครับเข้า6 3เนาะ ทั้ง6ทั้ง3เนาะ4ตัวมา1ตัวนะเด่นล่างเนาะวันนี้เข้าที่8นะเด่นล่าง วันนี้ก็เข้า1ล่างนะ ใครที่ถามหาเด่นล่างนะเด่นล่าง เซียนอาพาโชคใหญ่นะ ก็เป็นเด่นล่างอีกฉบับหนึ่งนะ เด่นล่างนะครับ4ตัว3586นะครับ3586 อันนี้นะเป็นงวดที่แล้วเนาะ6 4 6 5 8นะ ทั้ง5ทั้ง8เนาะ เด่นบนแต่ลงล่างนะลงล่าง นี่เด่นล่างนะ3 2 3 4 6นะก็ไม่ผ่านนะไม่ผ่าน นี่นะที่แอดบอกนะ5 6 7 8นะทำเป็นแบบนี้เข้ามาเลยนะ6 4 6 5 8นะครับมาทั้ง6ทั้ง5ทั้ง8เลย ยอดปฏิหารย์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยอดปฏิหารย์ก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้ก็เห็นไหม3 4 5 6ออก3 5 6 3 1 3 5 6 3 1เข้าไปที่5 6มา3ตัวเลยเห็นไหมครับ ยอดปฏิหารย์ก็จะแบบนี้นะครับ แคปไปดูได้นะครับแคปไปดูได้ FC แคปไปดูได้นะครับ วันนี้เนาะ0 9 0 1 2 3นี่ยอดปฏิหารย์ครับ ออกนะ8 6 5 6 3 8 6 5 6 3เข้าไปมาที่3เห็นไหมครับมาที่3ถ้าใครกลับหัวก็ได้6 3นะถ้าใครกลับหัว นี่เขาจะมาแบบนี้ครับยอดปฏิหารย์ นะ นี่16 6 4 6 5 8นะครับเข้าไปที่8เนาะ นี่เข้าไปที่5ครับเข้าไปที่5นี่3 5 6ครับ3 5 3 1วันนี้หลุดนะครับวันนี้หลุด มาตามต่อนะตามต่อวันนี้เนาะ6 7 8 9เนาะ มาหนึ่งตัวมาจับคู่ เข้าสองงวดทีนี้ครับ อันนี้ก็จับคู่6 7 6 8 6 9 7 8 7 9ก็8 9เนาะ5หางเนาะ ถ้าจับคู่แบบนั้นนะจะเป็น6 7 8 6 9 7 8 7 9แล้วก็8 9เนาะ ประมาณนี้ครับ จับให้เนาะ หน้าปกหลังให้4กับ3นะครับ4กับ3 4กับ3น่าจะมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ